ลองนั่งนึกภาพดูนะ เพื่อนสาวของคุณเดินเข้ามานั่งตรงข้ามที่ร้านกาแฟ ดวงตาเป็นประกายเหมือนเจอเจ้าชายในฝัน แก ฉันว่าฉันเจอรักแท้แล้วพอคุณถามว่าเจอกันนานยังคำตอบคือ ก็สามวัน คุณถึงกับยกแก้วกาแฟขึ้นมาซดแรงๆ กลั้นขำแทบไม่อยู่ แต่ในใจก็อยากตะโกนใส่ว่านั่นไม่ใช่รักหรอกจ้านั่นมันหลงเต็มๆ แต่ก็เอาเถอะ ทุกคนเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วทั้งนั้นแหละ เพราะงั้นวันนี้เรามาเม้าท์กันให้ชัดๆไปเลยว่า รักกับหลงมันต่างกันยังไง จะได้ไม่ต้องเสียเวลาบอกทุกคนว่า นี่แหละเนื้อคู่ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว แค่หม้อแกงหน้าตาดี ที่กินไปไม่กี่คำก็เลี่ยนจนเบือนหน้าหนี เริ่มจากหลงก่อนเลย หลงนี่มันเหมือนพลุปีใหม่แก มันดังตูม สว่างไสวทำเอาหัวใจสั่นไหว แต่พอแป๊บเดียวก็หายไป เหลือแต่ควันลอยกรุ่นๆเท่านั้นเอง ตอนที่คุณเจอใครใหม่ๆ สมองคุณหลั่งสารโดปามีนจนเหมือนเมาเหล้าแก้วใหญ่ๆ แค่เขายิ้มก็คิดว่าโลกทั้งใบเป็นสีชมพู แค่เขาส่งสติกเกอร์ไลน์รูปหมี คุณก็เริ่มจินตนาการถึงงานแต่งงานแล้ว บอกเลยว่ามันไม่ใช่รัก มันคือฮอร์โมนกำลังปั่นงานล้วนๆ หลงมันสนุกนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในซีรีส์เกาหลี เวลาผ่านไปช้าลงทุกครั้งที่ได้มองหน้าเขา แต่ปัญหาคือมันอยู่ในไม่นาน พอหมดไฟ ม่านก็ตก ฉากจบก็คือคุณนั่งกินไอติมตักใหญ่ๆ ร้องไห้กับเพื่อนรัก แล้วก็ด่าไปพร้อมๆกันว่า อีกบ้า ทีนี้รักล่ะ มันคืออะไร รักมันไม่ใช่พลุนะ มันคือเตาผิง ร้อนพอดี อบอุ่น ไม่หวือหวา แต่มันอยู่กับคุณได้นาน รักคือเวลาที่เขาเห็นหน้าสดคุณตอนเป็นสิว แล้วยังบอกว่าน่ารักดีนะ รักคือเวลาที่เขายอมตื่นมาตีสองเพื่อป้อนยาให้คุณตอนไม่สบาย รักคือการที่เขายังอยู่ แม้ตอนคุณไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และนั่นแหละคือสิ่งที่หลงไม่มีวันทำได้ ถ้าให้เปรียบง่ายๆ หลงก็เหมือนอาหารฟาสต์ฟู้ดแก มันอร่อยตอนนั้น กินแล้วอิ่มไว แต่ไม่กี่ชั่วโมงก็หิวอีก รักต่างหากที่เป็นข้าวบ้าน อาจจะต้องใช้เวลา ต้ม นึ่ง ผัด ปรุง แต่กินแล้วอิ่มท้อง อิ่มใจ และทำให้อยู่ได้ยาวๆ นี่คือความต่างที่โคตรชัด หลงคือการตกหลุมรักกับภาพหรือ ไอ จี Profile แต่รักคือการมองเห็นเบื้องหลังกล้อง แล้วก็ยังเลือกที่จะอยู่ต่อ แม้จะเจอคนจริง ๆ ที่ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนฟิลเตอร์ หลายคนชอบบอกว่า รักแรกพบมันโรแมนติก ฟังดูดี แต่บอกตรงๆ ส่วนใหญ่ที่คุณเจอคือ หลงแรกพบต่างหาก ไม่ใช่รักหรอก แค่สมองคุณเมายาโดพามีนจนคิดไปเอง พูดให้แรงกว่านี้อีกหน่อยนะ ถ้าคุณเจอใครสักคน แล้วคิดอยากตั้งชื่อลูกทันทีหลังเดทแรก แก มันไม่ใช่รัก มันคือจินตนาการบวกฮอร์โมนล้วนๆ รักจริงมันไม่รีบขนาดนั้นหรอก มันต้องผ่านการลองผิดลองถูก ผ่านดราม่า ผ่านน้ำตา แล้วยังอยากอยู่ด้วยกันต่อ ถึงนั่นจะเรียกว่ารัก ด้านวิทยาศาสตร์ก็บอกเหมือนกันว่า ตอนหลงสมองจะเต็มไปด้วยโดพามีนกับอะดรีนาลีนทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น หัวใจเต้นแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีหมามา ส่วนตอนรักสมองจะเปลี่ยนมาใช้สารอย่างออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และเชื่อใจได้มากกว่ามิได้หวือหวาแต่มั่นคง หลงคือการเห็นแต่ข้อดีและมองข้ามข้อเสีย รักคือเห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย แล้วก็ยังเลือกที่จะอยู่ รักไม่ใช่การตื่นเต้นเวลาเขาส่งข้อความมา แต่เป็นการสบายใจเวลารู้ว่า แม้ไม่ส่งเขาก็ยังอยู่ตรงนั้น รักไม่ใช่การอยากได้เขาเป็นของตัวเอง แต่เป็นการอยากเห็นเขามีความสุข แม้บางครั้งจะไม่ใช่กับคุณ แน่นะ หลายคนสับสน เพราะตอนหลงมันหวือหวากว่า รู้สึกเหมือน living chart premier chart แต่พอหมดไฟก็จบ ต่างจากรักที่ตอนแรกอาจจะดูจืดชืด แต่พอนานไปกลายเป็นรสชาติที่ขาดไม่ได้ เหมือนน้ำเปล่า ถึงไม่หวือหวา แต่ถ้าขาดไปคุณอยู่ไม่ได้เลย เอาจริง ๆ นะ หลงก็ไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมดหรอก มันคือบันไดขั้นแรกของหลายความสัมพันธ์นั่นแหละ แต่ปัญหาคืออย่าไปติดกับดักว่ามันคือรักแท้ ไม่งั้นคุณจะพังเอาง่ายๆ อย่าลืมนะ พลุมันจบไว แต่เตาผิงมันให้ความอบอุ่นไปตลอด เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังถามตัวเองอยู่ทุกวันว่า นี่คือรักหรือหลงกันแน่ ลองหยุดแล้วถามใหม่ว่า เวลาผ่านไป สาม เดือน หก เดือน หรือ สาม ปี คุณยังอยากนั่งข้างเขาอยู่ไหม ถ้าใช่ นั่นอาจจะคือรัก แต่ถ้าอีกไม่กี่สัปดาห์ก็รู้สึกเบื่อจนอยากปิดโทรศัพท์หนี นั่นแหละ หลง เพื่อนสาวอย่างเราขอบอกตรงๆเลยนะ รักมันอาจไม่หวานซาบซ่านเหมือนตอนหลง แต่ถ้าคุณอยากได้อะไรที่ยืนยาว อย่าเลือกแค่พลุที่สวยชั่วคราว จงเลือกเตาผิงที่จะทำให้คุณอุ่นไปทั้งชีวิต แล้วคุณล่ะ ตอนนี้ที่เจออยู่มันคือรักแท้ หรือแค่หลงหน้ามืดตามัวจ้า ลองตอบในใจดูสิจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริงด้วยนะ มีสาระสนุกๆ แบบนี้รออยู่อีกเพียบ